อ่าสวัสดีครับ ก็อยู่กับพวกเรานะฮะมิลิ ทุย MILITARYeSport นะครับ ก็วันนี้จะมาเปิด แพ็ค top สามสิบ ปี สิบสี่ นะฮะ ที่ได้จากเติมเชลนะฮะ เติมเชลเติมเติมจากไหนฮะ ก็ AirPay ครับ ได้แน่นอนฮะ ไม่ต้องไปเสียเวลาซื้อที่เซเว่นนะ ก็ เดี๋ยวจะมัน ทุย ลิ้นพัน เดี๋ยววันนี้จะมาเปิด top สามสิบ ไปไหนแล้วเข้าผิด นี่ top สามสิบนะฮะ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ก็ จัดเลย ปั๊บ มาขอหมุนสักสามทีนะ หนึ่ง สอง สาม อีเดนฮาซานะฮะ โอ้โห นอกจากจะได้ตังสองล้านแล้วได้นักเตะอีกล้านหนึ่งด้วยนะ ก็ คุ้มไหมก็ เฉยๆครับ ไม่หวังอะไรมากกับของฟรี ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ฮะ แล้วอย่าลืมนะครับกด Subscribe คลิปนะ หรือจะติดตามพวกเราได้ที่แฟนเพจนะฮะ ลิงก์จะอยู่ด้านล่างคลิปนะครับผม ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ